ผมคุยกับหมอเนี่ยปกติทุกคนครับผมแต่กับคนคนนั้นผมไม่ยุ่งครับผมพูดไว้เลยว่าผมไม่ยุ่ง
หลาน
แล้วผมต้องการสองทางเลือกเนี่ย ถ้างั้นหมอเสนอมาเลยหมอจะลงโทษยังไง เรื่องร้องเรียนเนี่ยเป็นหางว่าวเลยเนี่ยเกี่ยวกับหมอคนเนี้ย
อะไรเป็นอะไรเนี่ย แม่ stream อยู่เฮ้ย หยุดร้องคำควร โอ้ย รถใครอ่ะ ควันขึ้นอ่ะ ขึ้นมารถพี่
หน่วงอีก
เดินไปหน้าโรงพยาบาลไปเดินไป โอ้ยอีเมลเฮียนี่โอ้ย สักวันเหรอนอน
ขอเพลงครับ
ได้ผมไม่ได้
นึกดูดีๆนึกดูดี
ว่าไง
เมืองหน่วงอ่ะวอ
มันไม่ใช่บางครั้งมันไม่ใช่บางครั้ง
อยู่โรงพยาบาล
โอเคโอเคกำลังไป
ได้ยินมาเรื่อยๆแล้วคนเนี้ยไอตัวเนี้ยไอคนชื่อแฟรอน
ไม่เข้าเมืองเหรอ
นี่ขนาดมาช่วยคุยยังพูดจากวนส้นตีน
ขอด้วย
คือถามแบบเฮ้ยหน่วยงานหมอไม่ได้ full power นะเว้ย
ซื้อกันมั่ง
ไม่ได้ยินไม่ได้ยิน คือแล้วมาพูดจาแบบเหี้ยๆงั้นได้ไงวะ คือพูดจาแบบ มีอะไรแบบ ห้าวมาก แต่นั้นเป็นหมอ ใช่ไหม ฮะ วิธีอื่นยังไงอะวิธีอื่นยังไงอะ ในเมื่อผมเสียเวลาผมก็ต้องมานั่งช่วยคุยกับคนนู้นคนนี้ คือผมก็ช่วยพวกคุณทั้งนั้นแหละแต่ผมพูดจากวนส้นตีนอย่างเงี้ยไม่เลือกคนเลยเหรอ ใหญ่มากใช่ไหมงั้นเอางี้ละกันผมขอมันคาตีน5 ชั่วโมง ทำได้ไหมอะ เออ
มีให้ดีกว่านี้ไหมครับน้า
ได้แค่เนี้ยแหละหรือเอา12มันโหดร้ายอะไรแล้วปากเงี้ยให้มันเป็นหมอได้ไงผมถามหน่อย คือมาพูดกับคนที่คอยช่วยเนี่ยนะบ้าหรือเปล่าฮะ ผมถามหน่อย รู้อยู่ว่าเราช่วยเหลือกันมาพูดจาส้นตีนส้นตีนอย่างนี้ได้ไงวะฮะ
อะไรวะนะ
12 ชั่วโมง คาตีน12 ชั่วโมงผมให้เลือก2 ทางเลย12 ชั่วโมงกับไล่มันออก
หนูป่วยปะเนี่ยลูก
หมอครับขอนอนเตียงหน่อยครับ
คือผมให้เลือกแค่นี้ เดี๋ยวหลังประเทศรีจะกลับมาคุยกัน
ว่ามันเรื่องเมื่อกี้มันเกิดขึ้นจากอะไรบ้างอะคะ
ปากครับ
ที่พี่แฟร์เขาพูดแรงๆเมื่อกี้ใช่ไหม
คือผมก็ไม่เข้าใจนะว่าพูดอย่างเงี้ยคนที่ ช่วยได้ยังไงผมก็ไม่เข้าใจจริงๆ คือจะกลางหรือจะอะไรผมก็แบบ สมควรจะทำอย่างยิ่งว่าตั้งแต่เรื่องตำรวจแล้วมาจนถึงเรื่องนี้ก็ ไม่มีความเห็นสมควรเลยว่าที่ จะเป็นหมอต่อ
แค่เรื่องเดียวใช่ไหมคะนะ
ความจริงผมเอาตรงๆเลยเรื่องหมอคนเนี้ย ผมพยายามที่จะให้มันเป็นหน้าที่ของผอหมอไปนะ คือ ผมได้ยินมาเยอะเยอะมากๆเลยแล้วผมระบุคนได้ด้วยว่าใครบ้าง ที่เขาเจอหมอคนนี้กระทำแบบนี้จนกระทั่งผมมาเจอด้วยตัวเองเนี่ย
คือเมื่อกี้พี่แฟร์เขาก็อาจจะน้ำเสียงเขาอาจจะดูแรงๆไปจริงแต่คือ เมื่อกี้พอเขารู้ว่าน้ามาช่วยเขาก็ขอโทษไปแล้ว
หึขอโทษอะไรครับ
เมื่อกี้เขาพูดว่างั้นก็ขอโทษนะอาจจะไม่ได้ยินหรือเปล่าคะ
ไม่มีนะเขาไม่ได้ขอโทษผมแม้แต่คำเดียวเลยครับผม
มีครับน้าตรงหน้าเคาน์เตอร์ที่
เขาขอโทษจริงค่ะนะ
ที่ผม
อายุถึงสงสัยว่านะอาจจะไม่ได้ยินหรือเปล่า
ใช่
คุณหมอมีใครสั่งโจ๊กปะครับ
คือไม่สมควรนะครับผมพูดเลยว่า วันเนี้ย ผมมองเลยว่าคนคนนี้ไม่สมควรเป็นหมอครับ
อันนี้อายุก็ต้องขอโทษนะด้วยที่แบบนะมาช่วยเรานะยังแบบมาได้ยินคำพูดแบบนี้
นั่นแหละครับผมคือตอนเนี้ยผม ปวดหัวกับปัญหาพวกนี้มากนะเพราะฉะนั้นผมมีสองทางเลือกให้หมอผมบอกหมอไปแล้ว ผมไม่เคยไปยุ่งวุ่นวายอะไรเกี่ยวกับโรงพยาบาลเลยแต่ว่า เขาทำตัวของเองครับผมชอบคนที่รับผิดชอบกับการกระทำของตัวเอง ไม่ใช่ว่าทำเรื่อยๆแล้วก็ขอโทษเรื่อยๆผมไม่ชอบครับ
แป๊บนึงนะครับแป๊บนึงครับ
อันนี้อายุขอ ที่มันเบากว่านี้ได้ไหมอะนะ
ผมถามหน่อย เคสมีเห็นหลายเคสผมยกตัวอย่างง่ายๆ ถ้าเกิดสมมติมีคนเดินมาแทงอาจ๊ะ มีคนเดินมาแทงอาจ๊ะ แล้วเขาขอโทษอาจ๊ะจะแบ็คลิสต์เขาไหม
ต้องแบ็คลิสต์ครับ
ใช่
ต้องแบ็คลิสต์ครับ
ใช่ครับนั่นแหละครับคือสิ่งที่พี่จะสื่อ เราไม่สามารถปล่อยให้คน ลอยหน้าลอยตาทำกระทำแบบนี้ไปเรื่อยๆได้ถ้าไม่มีบทลงโทษ
งั้นถ้าเราจะทำโทษเขาแต่ว่าเราขอให้เขาได้มาขอโทษนะด้วยตัวเองด้วยได้ไหม
ผมไม่ได้เป็นคนใจแคบนะ ผมไม่ได้เป็นคนใจแคบแต่ผมประเมินแล้วว่าคนคนนี้ผมไม่อยากเสวนาด้วย เพราะมันเป็นการกระทำซ้ำซาก หลายรอบมากเกินไป คือเรื่องผมก็เยอะอยู่แล้ว
คืออันนี้คือนาจะไม่ยุ่งแล้วใช่ไหมคะแค่รอให้ หมอจัดการกันเองหรือยังไง
ผมคุยกับหมอเนี่ยปกติทุกคนครับผมแต่กับคนคนนั้นผมไม่ยุ่งครับผมพูดไปเลยว่าผมไม่ยุ่ง แล้วผมต้องการสองทางเลือกเนี่ย ถ้างั้นหมอเสนอมาเลยหมอจะลงโทษยังไง เรื่องร้องเรียนเนี่ยเป็นหางว่าวเลยเนี่ยเกี่ยวกับหมอคนเนี้ย แม้กระทั่งเรื่องตำรวจด้วย
ถ้าพูดไปพูดมาแต่มันก็ วนกันอยู่ในเรื่องเดิม
ว่ายังไงดีคะ ต้องให้ผอ.ตัดสินแหละ
ถ้าเสนอ ถ้าไม่ใช่สองเรื่องนี้เป็น เอาเป็น พักร้อนได้ไหมครับ
พักร้อน
คือลดยศเขาอะครับ
คือการลงโทษนี่คือการพักผ่อนเหรอ
ไม่ใช่ไม่ชอบหรอกคุณดูแต่แค่แบบ
ตอนนี้เขายศอะไร
รู้ว่าเขาแรงอ่ะแล้วก็เลยไม่ยุ่งกับเขา
ใช่ครับ
แพทย์
ถ้าเราจะปรับไปเป็นแค่อาสาได้ไหม
ใช่ครับ คือปรับไปตั้งแต่เริ่ม
ติดงานอยู่ค่ะ ติดงานอยู่
โรงพยาบาล
โรงพยาบาล
โอเค
ผมอยากรู้ว่าเพื่ออะไร ในเมื่อก็เป็นคนเดิมนิสัยเดิมๆทำแบบเดิม แล้วอย่างเงี้ยหมอที่เขาทำงานด้วยเขาจะไม่เครียด
บอกเขาว่านะติด อันตรงนี้สำคัญกว่าเจ๊แป๊บนึง
โอเคโอเคโอเค
เดี๋ยวไปตึงใส่หมอใหม่เป็นเรื่องเป็นราวใหญ่โตอีกต้องมานั่งคุยต้องมานั่งเคลียร์อีกหรือผมพูดผิด
เคสมาเคสมา
หมอไปรับเคสก่อนเลยครับใครว่าใครอันนี้ก็ไปรับเคสก่อนเลยครับผม
หมออาสารับเคสก่อนนะครับ
รับแล้ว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 
ยังไงก็ใจเย็นๆ ค่อยๆคุยกันนะคะ
ใครพูดอ่ะ คนไหนอ่ะ
หมอย้อยค่ะ เป็นหมออาสามาใหม่
สวัสดีค่ะ มาใหม่ค่ะ ยังไงก็ใจเย็นๆเนาะค่อยๆคุยกันนะ
ชื่อคุณนะ
คะ
ชื่อคุณนะ
ใช่นะ
หน้าตาดูเปลี่ยนๆด้วย
ค่ะ
น่าจะไม่ใช่คนเดียวกันหรอก
เขาความจำเสื่อมค่ะนะ
เรารู้จักกัน
ความจำเสื่อม
ใช่ค่ะ
แล้วมาเป็นหมอเหรอครับ
ความจำเสื่อมแต่หมอไม่ได้เพี้ยนนะคะ ใช่ใช่
อ๋อจำอะไรได้บ้างอ่ะ
จำอะไรได้บ้างจำครอบครัวได้ค่ะ แต่ว่า
ชื่ออะไรบ้างครับ
ก็คุณพ่อคุณแม่น้องชายค่ะ
อ๋อเขามีชื่อไหมครับเขามีชื่อไหม
เขามีชื่อไหม มันเป็นข้อมูลส่วนตัวนะคะ
อืมข้อมูลส่วนตัว
อ่ะอันนี้คุณชื่ออะไรอ่ะ
บอยครับผม
ชื่อบอยสวัสดีค่ะ
ครับ
บอยอะไรครับนะ
คนเขาเรียกผมว่ามิโนรุนะ
อ๋อบอยมิโนรุโอเค
ครับครับ
โอเคโอเค
แต่พอดีสีผิวมันอาจจะแตกต่างนิดนึง
อ๋อ ยินดีที่ได้รู้จักอีกครั้งหนึ่งนะคะ ที่ได้เจอกันอีกครั้งหนึ่งถึงแม้ว่าจะจำใครไม่ได้
ครับผม เอาแล้วยังไงหมออ่ะบทลงโทษเนี่ยผมไม่รับนะ แม่งเหมือนให้ไปพักร้อนสุดท้ายก็ยังเป็นหมออยู่ดี คือผมอยากให้เขาเรียนรู้อะล่าสุดเนี่ยก็อย่างที่หมอรู้อะโอเวอร์ได้รับบทเรียนไปค่อนข้างสาสม แต่สำหรับหมอเนี่ยมัน ผมบอกไว้แล้วว่าผม protect หมอตำรวจช่าง แต่สิ่งที่ผมเจออะมันไม่คุ้มกับที่ผมต้องแลกเว้ย ผมยอมให้คนเขาด่าเพื่อ protect พวกคุณ แต่กลับกันคุณมาเบ่งใส่ผม คุณมาพูดจาแย่ๆใส่ผม ไม่ใช่คุณ ไอหมอคนนั้นอะมากระทำแบบเนี้ย ผมต้องการอะไรที่มันสะสม อันนี้พูดจริงๆนะเขาไม่สมควรเป็นหมอ เพราะผมมองแล้วว่าผมกลัวหมอคนอื่นเขาจะเจอพฤติกรรมเดิมๆซ้ำซาก จะตึงทำไมก็ไม่รู้ มาช่วยแท้ๆ เอาจริงไหมอะหมอ ผมพูดถูกไหม
ก็
เรื่องมันเกิดจากคนนี้มากี่รอบแล้วกี่ครั้งแล้วดีกว่า
ใช่ใช่หมอย้อยหมอย้อย
แทบจะนับครั้งไม่ได้เลย เอาหมอมีอะไรเสนอไหมอะ
หมอจะเสนอไหม
งั้น เอาเป็นเดี๋ยว ผม
เอางี้ดีกว่าคุณรู้จักกันมานานแค่ไหน
ก็หลายเดือนอยู่ครับหลายเดือนอยู่กับหมอไฟรอนครับ คือที่จะแบบ ลังเลเพราะว่าเรื่องการทำงานนะครับเขาไม่ได้มีผิดอะไรเลยเขาไม่เคยทำผิดอะไรเลยแต่แค่เรื่องคำพูด ก็ ครับตัดสินใจยากครับตอนเนี้ยคือมัน
มันไม่ใช่ตัดสินใจยากเลยครับผมนี่มันคือ community เข้าใจไหม
อันนี้เข้าใจครับอันนี้เข้าใจครับ
มันต้องมีพื้นฐานของสังคมอยู่แต่ปัญหาคือ เราจะเอาข้อแม้ที่ว่าเฮ้ยเขาทำงานดี แต่มีปัญหากันทุกคน มันไม่ได้นะ มันระบบองค์กรแล้วเราจะ คนทำงานดีอะผมเชื่อว่ามีเยอะ รวมถึงไอ้คนความจำเสื่อมนี่ด้วยผมก็เชื่อว่าทำงานดีแต่ให้ขับรถ
โอ้ขอบคุณค่ะ
นะครับ
อย่าให้ขับรถค่ะ
ทุกคนเขาทำงานดีกันหมดจริงๆอันนี้พี่พูดจริง
เขาขับได้ขับได้
จ้ะ
ครับ
คือเองก็รู้อยู่แล้วพี่ต้องเป็นกลางอะแต่คือสถานการณ์เนี่ย มันไม่ใช่ว่ะมันไม่ใช่
ไม่ใช่ค่ะนะคือที่หมอจะหมายถึงคือมันถ้าแบบ คือเราไม่เคยเอาหมอออกเพราะว่าเขา พูดจาแบบนี้อะค่ะ นะเข้าใจหมอได้ไหมอะ
เอางั้นแล้วถ้าเกิดว่ามีปัญหาต่อไปเรื่อยๆอะจากคนเดิมอะ
เอาเป็นว่าเราขอปลดเขาเป็นอาสาแล้วติดทันบนไว้ได้ไหมถ้ามันมีอีกเราจะไม่อะไรเลย
ให้อยู่ตำแหน่งเดิมไป แบ็คลิสไว้ถ้าเกิดว่าเกิดกรณีมีปัญหากับคนคนเดิมอีก ออกเลย
ได้ค่ะ
ให้เขาเซ็นรับรองคำให้การด้วย
ได้ค่ะ
ส่งไปให้ใคร นะ
ให้ เบอร์หมอแฟรอนเบอร์อะไรหมอมึน
อาจารย์
ครับครับ
ร่างสัญญาขึ้นมาให้แฟรอนเซ็นรับรองคำให้การ ก็ยืนยันว่าถ้าเกิดว่ามีปัญหาเดิมเกิดขึ้นจากแฟรอนอีกออกทันที ผมให้ได้แค่เนี้ย คนละครึ่งทางแล้วกัน
ได้ครับได้ครับ
อันนี้ต้องให้ส่งให้สภาไหมคะนะ
ไม่จำเป็นครับมันอยู่ที่ระบบหมอ
ได้ค่ะ
ได้ครับอันนี้ได้ครับ งั้นให้เขามาขอโทษนะก่อนไหมครับ
อายุขอให้พี่เฟรมมา
ผมขอ ผมขอเลยนะว่า
โทษได้ไหม
ผมขอเลยว่าผมขอใจแคบแล้วกัน ผมไม่รับครับ เพราะว่าผมไม่อยากคุยกับคนที่ทัศนคติไม่ดีคือเรามาช่วยแท้ๆเขายังพูดอย่างนี้คือผมรับไม่ได้จริงๆผมอยากมีคนรอบข้างที่เขาแบบ มองโลกในแง่ดีหน่อยนึง ไม่ได้สักแต่ว่าทำตามใจตัวเองตลอด เพราะว่าทุกวันเนี้ยหมอรู้อยู่แล้ว พี่แทบจะไม่ได้นอนเลยนะพี่ต้องทำนู่นทำนี่เยอะแยะ แต่เรื่องพวกเนี้ยอะไรตัดทิ้งได้พี่ก็ตัด หวังว่าคงเข้าใจแล้วก็เดี๋ยวหมออาจารย์
ครับ
ไปเขารับรอง ร่างเป็นสัญญาขึ้นมาแล้วก็ส่งให้แรปเอาเบอร์ให้เขาไป
99515ค่ะ 99515ครับ
โอเคครับ
ครับ
ตามนั้นแหละครับ
ได้ครับ ยังไงก็ต้องขอโทษนะด้วยนะครับที่
ได้เลย
อายุก็ต้องขอโทษนะ
โทษทีนะพอดีกินเพิ่งอิ่ม
อ๋อ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
นะ
โทษทีนะ เผื่อไม่รู้
อายุต้องขอโทษนะด้วยนะคะที่แบบไปรบกวนนะแล้วแบบยังทำให้นาแบบรู้สึกอย่างเงี้ย
คือผมบอกไว้เลยนะว่า คุณจะเจอปัญหาเดิมๆ
คนรุนแรงนะ
เฮ้ยขอโทษนะอายุไอเหตุไม่ใช่อายุโทษทีไม่ต้องกอดนะ
อ๋อครับก็กอดแทนไงก็รู้
อ่ะ
เอาไว้กอดทีนึงก็ได้โอเค
อุ้ย
กอดทีนึงไงกอดทีนึงอ่ะ
อุ้ยมีนกด้วยอ่ะ
ขอบคุณนะคะนะ
เฮ้ยคุณหมอใหม่ผมขอคุยด้วยหน่อยได้ไหม ฮะ คุณหมอใหม่
คุณหมอย้อย
ย้อยเหรอคะ
ใช่ครับ
ค่ะ
รับทราบค่ะรับทราบ
คืนนี้ความจำเสื่อมเหรอครับ
อุ้ยเข้าห้องด้วย
93 กับ 73
ฝากดูแลหมอย้อยให้หน่อยนะ
ไม่มาดูแลเองเหรอ
เตะบ้องเลยเหรอ
หัวเราะ
คุณหนูผมบื้อไปหน่อยอะ อย่าให้ขับรถนะ
โอเค
ขับรถโคตรบื้อเลยนะคนนั้นอ่ะ
เอามาขับให้เขาดี
เออผมเป็นสภาเนาะคุณหมอ ผมไม่ใช่หมอนะ
โอเคครับ
มานี่หน่อย
ตรงสนุก
ดูเด็กขึ้นไหม
เจ๊นะ
ใช่
ดูแบบสาวคนเรียนเลยเจ๊
เดี๋ยว
นังงู
อนนี่ไหมอนนี่ อนนี่อ่ะจะอนนี่ไหม
รู้จัก
มีโอป้าแล้วก็ต้องมีอนนี่
เจ๊
ฮะ
เออใช่
ต้องพูดอังวันนี้มึงทิ้งกูไม่เอาสักบาทเลยเนาะ
หนูไม่เรื่องเล่าให้ฟัง คือหนูอ่ะ
กูใช้เวลาประมาณเกือบชั่วโมงกว่าจะได้กลับ
ที่ตู้ใช่ปะ
แม่งไม่มีใครไปเลย
แล้วหนูบอกว่าเจ๊เร็วๆรีบกลับไปลองหนูยืนรอประมาณ30 นาทีก็ตีอาวุธอยู่นั่นแหละเขาตีติดแล้วนะเว้ยแต่เขาตีต่อ
เฮ้ยมานี่ก่อน
ไม่มีนะใครต่อยกันยืนคุยกันอยู่ครับหมอ
ทำอะไรหมอคุณจะทำนี้กับหมอไม่ได้นะคะคุณชื่ออะไรคุณบอกชื่อหมอ
ผมชื่อบอยครับ
ชื่อบอยมิดารุใช่ไหม
ใช่ครับ
คุณจะต่อยคนที่คุณเพิ่งจะเจอกันได้ไม่นานอย่างนี้ไม่ได้นะคะคุณรู้ไหม
คุณอาจจะจำไม่ได้แต่ผมจำคุณได้ครับ
อ๋อ
คุณชื่อย้อย
หนึ่งนะ
คุณเคยเป็นหมอ แล้วคุณก็ยังจะเป็นหมอ แล้วคุณก็จะตายเพราะว่าคุณเป็นหมอ เข้าใจไหม
เรียกหมอไปแล้วหมอไม่มา
กูเป็นใครเนี่ย
แป๊บหนึ่งนะคะหมอสมองจะระเบิดแป๊บหนึ่งนะ
ไอ้จ้าไปเรียกคนนี่มาเลยคนไข้จะนอนมานอนห้องนี้หมดเลย หนูรบกันหนูจะบินครับ
ห้องนี้ครับ
ทำอะไรหมอ
ผมสูบบุหรี่อยู่นะผมไม่ได้ทำอะไรเลย
โอเคค่ะ
น้าทำอะไรคุณหนู
ใครคือคุณหนู
คุณหนูหนู คุณหนูของฮาเดีย
ฮะ
เขาเคยเป็นคุณหนูของฮาเดียน่ะ
ใช่ก็เคยเป็นแม่ของคนอื่นด้วยคนเนี้ย
พอดีว่าได้ยินเสียงก็เลยมาเช็ค
หมอย้อย
ผมไม่ทราบเหมือนกันครับพอดีผมสูบบุหรี่อยู่
ฮาเดีย
ผมดูหลายตัวแล้วคุณหมอดูบุหรี่ที่
เรียกหมอย้อยว่าคุณหนู
เอ้า เอาหาย กำลังจะบอกเลยว่าหนูเคยแอบแซบไก่จ้องอะนะจะถามว่าทำไมจำไม่จ้องได้หรือเปล่า เอ้า ฮะ
อาจารย์
ฮะ หาย เขาหายไปแล้ว
เดี๋ยวเขาคงมาค่ะ
เอาเป็นว่าผมก็ให้ของขวัญและลึกความหลังของเขาไปแล้วนะไม่รู้ว่าเขาจะจำได้เมื่อไหร่
ใครมาท้าเล่นเนี่ย
หมอชื่ออะไรครับ
ชื่อโพนี่ค่ะ
หมอเป็นม้าเหรอ
หมื่นหนึ่งไหม
หนึ่งหนึ่งเลยเหรอ
เป็นม้ายูนิคอร์นค่ะ
ยูนิคอร์น
เศร้านะมัน
มีกี่สีครับ
อยู่ที่ว่าคนคนนั้นอยากให้เป็นสีอะไรค่ะ
โห ผมว่าผมไปก่อนดีกว่านะก่อนที่ผมหัวจะแตก
ค่ะ
โชคดีครับ
ค่ะ
นะแม่โดนเลยโดนเลยเนี่ยโดนเลย โดนเลย